อุ้ย มีใครอะไรด้อมๆมองๆอยู่หลังเสาเนี่ย นั่นไง เด็กคนนี้นี่เองกินอะไรอยู่อะคะ
นมเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยวเปรี้ยวมากไหม
Okay.
โอ้โหวันนี้ใส่ชุดสีชมพูโบก็สีชมพู ยางมัดผมก็สีชมพู ออกจะแบ๊วๆอะไรขนาดนี้นี่คุณแม่มีของเล่นมาให้น้อง มันเป็นที่เป่าลูก bubble เจ้าหญิง ไปดูกันเลยดีกว่าไปเร็ว นี่ค่ะน้องมิซอนแกะออกมาแล้วโอ้เป็นรถเลยเดี๋ยวเราจะเอาขาต่อนี้นะเอาไปใส่ข้างใต้
Okay.
ต่อเองได้ด้วยเหรอ เอ้ยต่อผิดเปล่า เฮ้ยต่อได้ด้วย โอ้โหใส่เข้าไปลึกๆยัง
ได้แล้ว
นี่นะคะอีกอันหนึ่งเป็นรูปดาวเลยนะแม่อยากรู้มากเลยอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองให้น้องซันแกะให้แม่หน่อยค่ะ โอ้ยแกะออกมาแล้วเป็นยังไงคะเนี่ย ล่ะจะเทแล้วเหรอ อ่ะอันนี้ก็ซื้อที่ห้างเหมือนกันนะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเทใส่ถาดลงเลยโอ้ อันนี้นะคะใส่ถาด2ก้อนด้วยเดี๋ยวเราให้น้องมิซอนไขน็อตให้นะคะหมุนลงไปเลย
ผู้ปกครอง
ใช่มีผู้ปกครองเขาด้วยไม่งั้นอย่ามันทิ่มตาบอดเลยนะ ใช่ปะ เอ้ยอะไรจะเย็นเลยขนาดนั้น เป่าดูดิว้าวเต็ม สุดยอดโอ้ยสบู่เต็มหน้าเลย
ซูมดูสิ
ซูมมาซูมหน้าน้องเหรอ ไปเดี๋ยวเราลองอันนี้กันมั่งดีกว่าเนาะ นี่นะคะเขาให้เราเปิดฝาตรงนี้นี่ใส่ถ่านลงไปเลยฟึบเราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลูกโป่งเปิดเลย
น้องขอเปิดน้องขอใส่เอง
ได้เลย
เปิดออกมาแล้วก็เปิด
โอ้โห เทเบาๆสิเทอีกเทอีก โอ้โห ว้าวฟองเต็มเลยเปิดดูสิ เดี๋ยวลูกโป่งมันยังไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยมาแล้ว โอ้โห เฮ้ยโหเยอะมากอ่ะ โอ้ โอ้โห ไม่มาถึง โอ้โห มีให้เล่นเยอะแยะเลยลูกไหนมันหมดยังน้ำโป่งหมดยัง
ลองเปิด
ลองเปิดดูสิฮึบ หมดยังโอ้ยังเต็มอยู่เลย ยังเต็มอยู่เลยยังเล่นได้เยอะเลยอะคุ้มจริงๆเลยนะเนี่ย สรุปชอบอันไหนคะ
เอาอันนี้
<laughs>
เอาที่ดับอันนี้
อาจจะไปแล้วจะไปเล่นแล้วจะไปแล้วอู้
แม่ตกลงน้องชอบสองอย่างเลย
นี่คะแนนให้กี่ดาวอ่ะ
100 ดาว
โอ้โห สุดยอด
เก๋ๆ
<laughs>
สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อของซื้อที่ไหนได้คะมิซอน
ฟิวเจอร์ปาร์เกอร์ค่ะ
<laughs> ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะ ที่แผนกของเล่นเลย ไปแล้วนะบ๊ายบายกันเร็วมิซอนเร็ว มองกล้องด้วยสิคะ อ่ะ